You're awake. How about that? Whoa, easy there, easy. You've been out.
สวัสดีเหล่าเคเรียทุกท่าน พบกับผมวินเนอร์อีกเช่นเคย คลิปนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ใหม่อีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือ Fallout New Vegas ที่เล่นจบไปแล้ว <laughs> ไม่รู้กี่รอบ โปรเจกต์นี้ผมอยากจะหา build สนุกๆ มาแชร์ให้ท่านผู้ชมกัน ซึ่งแต่ละ build ก็จะเน้น skill perk และอาวุธที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผมก็ได้ใช้ความสร้างสรรค์ของตัวเองด้วย ในวันนี้ผมจะเปิดโปรเจกต์ด้วย Build Cowboy แน่นอน New Vegas เป็นภาคที่มีฉากเป็นทะเลทราย แถมอาวุธส่วนใหญ่ก็เหมาะสำหรับการสวมบทคาวบอยมาก มาดูกันว่าการจะเป็นยอดมนุษย์คาวบอยในโลกหลังนิวเคลียร์มันทำยังไง ก่อนอื่นผมอยากจะอธิบายระบบ Special ก่อน ซึ่ง Special Point จะมีผลต่อ skill ในหมวดหมู่ของมัน Strength มีผลต่ออาวุธระยะประชิด น้ำหนักสูงสุดที่เราแบกได้ อีกทั้งยังมีผลต่อประสิทธิภาพของอาวุธบางชิ้นที่จะต้องใช้ Strength ตามที่กำหนดไว้ ถึงจะใช้อาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ Perception มีผลต่อระบบ แวต ความแรงของอาวุธพลาสมาและเลเซอร์ ความแรงของระเบิด มองเห็นศัตรูหรือสถานที่ในเข็มทิศได้ไกลกว่าเดิม รวมถึง skill การสะเดาะกลอน ในบาง dialogue จะมี option สำหรับ Perception สูงๆ ซึ่งจะช่วยให้ quest นั้นง่ายขึ้น Endurance มีผลต่อจำนวน เอช พี สูงสุด ค่าป้องกันกัมมันตรังสี skill Unarmed และ skill Survival Charisma มีผลต่อ skill Barter และ Speech รวมถึงยังช่วยให้ Companion นั้นตีแรงขึ้นและอึดขึ้นด้วย เป็น skill ที่สำคัญถ้าคุณอยากเลี่ยงการต่อสู้ หรืออยากขายของได้เงินเยอะกว่าเดิม Intelligence มีผลต่อค่า Science และ Medicine เวลา Level Up เราจะได้ skill Point มากขึ้น skill Science มีไว้ใช้กับ Workbench กับ Hack Computer ส่วน Medicine มีผลต่อยาที่เราใช้ และสามารถช่วยรักษาคนในบาง quest ได้ และ skill Repair เป็น skill ที่ดีมากๆ จะมีไว้ craft กระสุนเอง หรือจะไว้ทำ quest ก็ได้ ทำให้ชีวิตสะดวกขึ้นเยอะเลย Agility มีผลต่อ skill ปืนทั่วไป ย่องเบาได้ง่ายขึ้น ไว้สำหรับสาย stealth เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น แถม Regen Action Point ได้เร็วกว่าเดิม ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับระบบ แวต Luck มีผลต่อ Critical Chance เล่นการพนันมีโอกาสชนะมากขึ้น และมีโอกาสทำให้ปืนศัตรูขาดลำ หรือลูกระเบิดคามือศัตรู ส่วนตัวผม ผมเอาไว้ปั่นสล็อต ผมเลือกเป็น สาม Strength แปด Perception สาม Endurance สี่ Charisma เจ็ด Intelligence แปด Agility และ เจ็ด Luck ในส่วนของ Traits ผมเลือกเป็น Four Eyes และ Trigger Discipline Trigger Discipline จะทำให้เรายิงช้าลงแต่แม่นขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Four Eyes เมื่อเราใส่แว่นตาอะไรก็ได้ แว่นตาจะบวก Perception หนึ่ง แต้ม บวก Perk Four Eye อีก หนึ่ง เป็น สอง แต้ม แต่ถ้าเราไม่ใส่แว่นตาเลย เราจะโดนลบ Perception หนึ่ง แต้ม ในช่วงแรกเราจะโฟกัสที่สกิล Guns Melee Weapons และ Barter เป็น สาม อย่างแรก เพราะว่า perk Cowboy ที่จะปลดล็อกตอนเลเวล แปด จะต้องใช้ Gun สี่สิบห้า และ Melee Weapon อีก สี่สิบห้า เราจะเดินทางจาก Goodsprings ไปยังเมืองพริมก่อน ซึ่งจะมีไรเฟิล Lever Action damage ค่อนข้างดีในช่วงต้นเกม มันจะอยู่ในกระต๊อบหลังหนึ่ง เราสามารถเข้าไป loot ของ แล้วก็เก็บปืนจากใต้เตียงได้เลย เป้าหมายต่อไปของเราคือเราจะไปเมืองโนแวคผ่าน Hidden Valley จากนั้นก็มุดหุบเขาแมลงป่องมา จนมาถึง Helios วัน จากนั้นก็เดินย้อนลงมาถึงโนแวค Quest Come Fly With Me เราจะได้รับจาก Manny Vargas เป็นที่ฟาร์ม เอ็กซ์ พี ชั้นดีเลย แถมยังมีอาวุธดีๆ ไว้ขาย หรือว่าเอาไว้ใช้เองก็ยังได้ มันอาจจะยากหน่อย เพราะว่าศัตรูมันก็ถือว่าอึดพอตัว ซึ่ง quest จะจบยังไงก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้เล่นที่ต้องไปเจอเอาเอง ไม่อยาก spoil quest นี้มันสนุกอยู่ REPCONN Test Site จะมีอาวุธอยู่ชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือ Hunting Revolver เป็นลูกโม่ติด scope ที่ยิงแรงมากๆ แต่กระสุนอาจจะยังหายากหน่อยในช่วงต้นเกม มันจะวางอยู่ข้างๆโครงกระดูกกับตู้เซฟในห้องชั้นสอง สามารถสะเดาะกลอนได้ อีกทั้งยังมีอาวุธพลาสมารวมถึงอาวุธงับบานตะไทเอาไว้ขายเอาเงินได้ แค่การขายอาวุธอย่างเดียวคุณก็ได้เงินเป็นพันๆแล้ว อย่างต่อมาที่จะพูดถึงคือ quest ของฝ่าย เอ็น ซี อาร์ คือฝ่าย เอ็น ซี อาร์ เนี่ยเขาจะมี quest ที่เยอะมากๆ เยอะแบบเยอะบานตะไท รางวัลที่เป็น caps คือได้เป็นหลายร้อย แถม quest เยอะก็ได้ เอ็กซ์ พี เยอะตาม ต่อให้คุณไม่อยากเข้าร่วม เอ็น ซี อาร์ คุณก็ทำ quest อย่างเดียว แล้วค่อยไปจอยฝ่ายอื่นก็ได้ quest ที่แนะนำก็จะมี Three Card Bounty ที่จะให้ล่าหัว fiend ทั้งสามตัวมาแลกเป็นรางวัล ได้แก่ Driver Nephi Violet และ Cook Cook สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าให้หัวแตก ถ้าหัวยังอยู่ในสภาพดีเราจะได้ สองร้อยห้าสิบ cap แต่ถ้าหัวแตกหรือหัวเละเราก็จะได้แค่ ห้าสิบ cap สำหรับใครที่อยากได้ชุดคาวบอย สามารถหาได้ใน quest ของฝาแฝดแกเรตที่จะต้องไปทวงหนี้คน สาม คน ก่อนที่จะไปเก็บแมคคาฟรีที่ The Strip แล้วเราก็จะได้ Bounty Hunter Duster ที่จะเพิ่ม Charisma หนึ่งแต้ม และกัน ห้า มีอีกช่องทางหาเงินพร้อมกับอาวุธลับที่ซ่อนไว้ ใน The Tops เขาจะมีงานให้เราไปหาคนที่มีความสามารถมาแสดงให้เขา หนึ่งในนั้นคือพี่บ่าวกับกีตาร์คู่ใจ อยู่ไม่ไกลจาก El Dorado Gas and Service เราต้องใช้ ห้าสิบ barter เพื่อแลกเปลี่ยนดีลกัน เขาได้งาน เราได้ปืน ตอนนี้เราก็จะได้ Mysterious Magnum มาใช้แล้ว ใช้กระสุนจุดสี่สี่ Magnum และ Ranger Sequoia ปืนลูกโม่ที่แรงที่สุดในเกม หาได้ที่แคมป์กอล์ฟ จริงๆมันมี quest พิเศษอยู่ เราจะได้ไม่ต้องฆ่าแก แต่ในกรณีผม กูขี้เกียจ เพียงแค่นี้เราก็ได้ลูกโม่ที่แรงที่สุดมาใช้แล้ว และอาวุธที่ผมบังคับให้ต้องมีเลยนั่นก็คือ Medicine Stick มันคือ Lever Action ที่แรงที่สุดเป็นอันดับสองของเกม ราคามันโหดมาก แต่มันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะถ้าคุณได้ลองอาวุธชิ้นนี้แล้ว คุณจะวางไม่ลงอีกเลย แต่ข้อเสียหลักๆมันก็คือมันต้องใช้ค่า Strength ถึง หก เพื่อที่จะใช้อาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้ง Medicine Stick และ Ranger Sequoia ต่างก็มี damage ที่แรงมากๆ แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกัน มาถึงการเลือก perk ใน สิบ เลเวลแรก ผมจะเลือก Rapid Reload ที่จะ Reload อาวุธทุกชนิดไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Run and Gun ช่วยให้อาวุธมือเดียวส่ายน้อยลงเวลาเดินหรือวิ่ง Gunslinger ยิงปืนในแวตได้แม่นขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Cowboy บวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกโม่ ปืน Lever Action ไดนาไมต์ และมีด หรือขวานทุกชนิด อ่า อันนี้ต้องมี และ Bloody Mess บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับอาวุธทุกชนิด พร้อมกับได้เห็นศัตรูระเบิดเป็นโกโก้ครั้น โอเค เราจะมาพูดถึง Companion กัน หรือเพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมทางจะมีอยู่สองแบบ คือเพื่อนร่วมทางที่เป็น Humanoid อย่างเช่น Super Mutant คน หรือกู เพื่อนร่วมทางที่ไม่ใช่ Humanoid จะมีสองตัวในเกม นั่นก็คือ เอส อี ที่เป็น iBot หรือหุ่นยนต์ลอยได้ กับหมาที่ชื่อว่า Rex ผมแนะนำเป็น Rex Rex สามารถน็อกศัตรูให้อยู่กับพื้นได้ และน้องก็กัดแรงด้วย แต่ข้อเสียคือน้องตัวบางเหมือนกระดาษ แถมชอบวิ่งรับกระสุนอีกต่างหาก ยิ่งถ้าไม่ได้ทำ quest ของน้องนะ วิ่งไปเหมือนไปแจกคิว ไปเจออะไรก็ตามมึงตายก่อนเพื่อนเลย แล้วหนักที่สุด แม้แต่ Rex ก็ไม่รอดจากแสงยานุภาพของ Medicine Stick การจะรักษาน้องหรือเอาน้องมาเป็น Companion เนี่ย เราจะต้องจบ quest จี ไอ Blue ก่อน และเราก็จะต้องไปที่ Jacobstown บนภูเขา ผู้เล่นบางคนอาจจะเป็นศัตรูกับพวก Legion อยู่แล้ว และอาจจะโดนซุ่มโจมตีแถวๆตีนเขา ผมก็เลยมีวิธีไม่ให้น้องโดนฆ่า ทางผ่านไป Jacobstown จะมีศพพวกวัวบรามินอยู่ และจะมีป้าย Silver Rush ให้น้องรออยู่หลังป้าย แล้วเราก็ค่อยไปเก็บ Legion พร้อมกับ Companion Humanoid อีกตัว พอมาถึง Jacob's Time เราต้องไปคุยกับดอกเตอร์เฮนรี่ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง เขาจะขอให้เราไปหาสมองชิ้นใหม่ให้กับเร็กซ์ สุนัขตัวแรกคือเรย์ของคุณยายกิฟสัน ถ้าคุณ barter ไม่ถึง คุณจะต้องจ่ายนาง เจ็ดร้อย caps เพื่อแลกกับสมองของเรย์ อีกตัวหนึ่งคือลูป้าของแอนโทนีเป็นหมาของลีเจียน แอนโทนีจะท้าคุณให้สู้กับลูป้าหนึ่งต่อหนึ่ง และถ้าคุณชนะคุณก็จะได้สมองลูป้า และตัวสุดท้ายคือไวโอเลตตาหมาของฟีนชื่อไวโอเลต สมองของหมาแต่ละตัวจะให้ perk ที่แตกต่างกัน เรจะให้ perk ที่เพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับเร็กซ์ ลูป้าจะให้ perk ที่เพิ่มค่า ดี ที ทำให้เร็กซ์ถึกขึ้น และสมองของไวโอเลตตาจะให้ perk ที่เพิ่ม Movement Speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับเร็กซ์ มาถึงฝั่ง Companion Humanoid กันบ้าง แน่นอนจะมีใครเหมาะสมไปกว่ารอ รอมี perk Maintenance ที่สามารถชะลอการเสื่อมสภาพของอาวุธได้ เราจะต้องไปช่วยรอที่ Black Mountain ก่อน ในห้องจะมีคอมพิวเตอร์ที่อ่านได้ ในไฟล์ Entry Fix จะมีรหัสผ่านซ่อนไว้อยู่ เราก็เอารหัสผ่านนั้นมาปลดล็อกคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งจึงจะสามารถปลดล็อกประตูได้ หลังจากปล่อยเราออกมาจากคุกได้แล้ว เราก็จะได้เราเป็น companion ทันที ในการทำ questline ของเรานั้น มันจะมี สาม คนที่จะเปิด dialog ลับของเราได้ คนแรกก็คือ Royal คนที่สองคือ Ranger Andy และคนที่สามคือ Corporal Sterling แนะนำให้คุยทุก dialog เลย เราจะคุยกับเราทุกครั้ง หลังจากที่เราคุยกับ Royal Andy และ Sterling ในช่วงท้ายของบทสนทนา เราจะต้องโน้มน้าวให้เรากลับมาจับอาวุธอีกครั้ง ซึ่งจะต้องใช้ Speech หกสิบหก ในการผ่าน เมื่อเราโน้มน้าวสำเร็จเราก็จะได้ perk Old Vaquero เราจะยิงปืนลูกโม่หรือ Lever Action Rifle ทุกประเภทเร็วขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโคตรดี สำหรับใครที่มีปัญหากระสุนไม่พอสามารถมาซื้อได้กับ Quartermaster Bardon เขาจะอยู่ใน Hoover Dam แกจะไม่ขายให้เรายกเว้นว่าเรามี Speech ระดับ ห้าสิบ หรือมีค่าชื่อเสียงของ เอ็น ซี อาร์ ระดับ Accepted อย่างสุดท้ายที่จะพูดถึงคือ Snow Globe ซึ่งเป็น Collection ที่สามารถเก็บไว้ขายได้ ในตัวเกมหลักยกเว้น ดี แอล ซี จะมี หก ชิ้นด้วยกัน จะมีที่ไหนบ้างไปดูกัน Snow Globe ชิ้นแรกจะอยู่ตรงป้ายสุสานที่สุสาน Goodsprings ไม่ไกลจากจุดเริ่มเกม ชิ้นที่สองจะอยู่หน้าล็อบบี้ที่ Hoover Dam เข้าไปก็เจอละ ชิ้นที่สามอยู่ที่ Nellis Air Force Base อยู่ใน Nellis Boomer Museum อยู่บนโต๊ะด้านขวา ชิ้นที่สี่จะอยู่ใน Lucky สามสิบแปด ไปที่ชั้น Cocktail Lounge ลงมาแล้วหันขวาแล้วเดินมาตามวิดีโอ ชิ้นที่ ห้า อยู่ใน Old Mormon Fort อยู่ทางขวาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หลังจากเข้าประตูมา ขึ้นชั้นสองมาก็จะเจอ และชิ้นที่ หก จะอยู่ใน Vault ยี่สิบเอ็ด สามารถขโมยกุญแจมาจากซาร่า เข้าประตูเหล็กแล้วเลี้ยวซ้าย ลงไปยัง Vault เดินจนมาถึงห้องที่มีคนเยอะๆ จากนั้นก็เลี้ยวซ้าย เดินไปเกือบสุดทาง หาห้องที่ต้องใช้กุญแจเปิด แล้วเราก็จะได้ชิ้นสุดท้าย เจนจะให้เราถึง หนึ่งหมื่นสองพัน แคป หลังจากนั้นก็ มาดูกันว่า สิบ เลเวลสุดท้ายเราควรจะเลือก perk อะไรกันบ้าง ผมเลือกเป็น Sniper เพิ่มโอกาส VATS ที่หัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Cobbler เพิ่มโอกาส VATS ที่ขาทั้งสองข้าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Commando เพิ่มโอกาส VATS ให้กับไรเฟิลหรืออาวุธสองมือที่ใกล้เคียงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Weapon Handling ลดข้อจำกัด Strength สอง point จำที่ผมบอกเรื่อง Medicine Stick กับ Ranger Sequoia ได้ไหม ต้องใช้ Strength ถึง หก ได้ Weapon Handling ลบไป สอง แล้วก็ซื้อ Implant จาก New Vegas Clinic อีก หนึ่ง ก็เหลือ สาม เพราะจะใช้อาวุธ สอง ชิ้นนี้อยู่แล้ว Perk Weapon Handling ก็เลยจำเป็น และ And Stay Back เมื่อใช้ลูกซองมีโอกาสที่จะน็อกศัตรูให้ล้มได้ ผมยกให้เป็น perk ที่สนุกและเกรียนที่สุดเท่าที่เคยมี เรามาสรุปกันว่าเราใช้อะไรกันไปบ้าง ผมเลือก Special เป็น Strength สาม Perception เจ็ด Endurance สาม Charisma สี่ Intelligence เจ็ด Agility แปด และ Luck เจ็ด ส่วน Trait ผมจะเลือกเป็น Trigger Discipline และ Four Eyes ในส่วนของ Strength คุณจะเพิ่มขึ้นให้มากกว่านี้ก็ได้ คุณจะได้ไม่ต้องเลือก Perk Weapon Handling แล้วไปเลือก Perk อื่นที่มีประโยชน์กว่าแทน ด้วยการลดค่า skill Luck ให้เหลือแค่ ห้า พอ คุณจะได้ Strength ประมาณ ห้า แล้วก็ค่อยเติมด้วย Implant หรือ Perk Intense Training แทน ในส่วน Perk ที่ใช้จะมี Cowboy Rapid Reload Run and Gun Gunslinger Sniper Cobbler Commando Bloody Mess and Stay Back และ Weapon Handling สกิลที่ต้องมีคือ Gun หนึ่งร้อย Melee Weapon สี่สิบห้า Repair หกสิบ ขึ้นไป Barter หกสิบ ขึ้นไป และ Speed เจ็ดสิบ ขึ้นไป ทั้งหมดที่ว่ามาเป็นเพียง guideline แล้วก็ build ที่ผมใช้ตลอดการเล่น ส่วนท่านผู้ชมจะไปรังสรรค์ยังไง ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของท่านผู้ชมเอง และนี่คือ build สไตล์คาวบอยที่สามารถทำได้เพียงแค่ใช้ ยี่สิบ เลเวลแรก ส่วน build หน้าจะเป็นอะไร ก็รอติดตามกันได้เลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเล่นก่อน สวัสดีครับ